ครับต่อจาก ตอนที่แล้วเมื่อกี้เรายังติดขัดในเรื่องของ scar นะครับที่เมื่อเรารันแล้วนะครับ ข้อมูลมันจะ ติดลงไปที่แหล่งน้ำนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับจาก water นะฮะซึ่งเป็นพื้นที่ NDWI นะครับถูกซ้อนด้วย scar นะครับซึ่งเราอาจจะตั้งช่วงไกลไปที่ 0.6 นะครับ คราวนี้ อาจารย์แก้สูตรให้ นะครับก็เรา remark นะไปก๊อปที่เรา copy ทั้งหมดนะครับจากตัวเดิมนะครับมานะ จะมีบรรทัดนี้นะครับที่อาจารย์เติมไว้ให้ เห็นไหมครับ นะ ก็ remark เบอร์ 48 ไปนะครับแล้วมาเปิดเบอร์ 50 แทน ตัวนี้ก็จะเอาตัวเบิร์นตัวเดิมนะครับมาโดยใช้ NBR ที่ greater than 0.6 นะครับแล้วเมื่อกี้เราเช็คแล้วว่า ให้เติมด้วยและ dot and วงเล็บ NBR dot lesser than 0.7 นะหรืออาจจะ lesser than and equal แล้วก็เติม e ไป greater than and equal แล้วก็เติม e ไปนะครับใช้ได้หมดทั้งคู่ นะแล้วมันก็จะกรองนะครับเดี๋ยวลองดูว่ามันจะ remove ตัวสีแดงในน้ำนี้ไปได้หรือไม่นะครับแต่จาก inspector ที่เราคลิกดูนะครับ ในแหล่งน้ำเนี่ยนะครับ NBR เนี่ยนะ NBR เนี่ยเห็นไหม มันอยู่ประมาณราวๆ 0.67 นะครับถ้าเราอยากจะกรองออกเนี่ย เราต้องเอา ประมาณ 0.67 เนี่ยออกไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นไอ้ตัว maximum เนี่ย ก็ประมาณ 0.67 นะครับเนี่ยเป็นต้นนะครับเดี๋ยวลองรันดูนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเช็คนะทุกตัวเราเอาออกหมดนะครับยกเว้น scar กับ water นะครับเดี๋ยวลองมาเช็คกัน นะหลักการมันก็จะประมาณนี้นะครับที่เราจะ adjust เพราะนั้น scar จะอยู่ด้านนอกนะก็ยังเหลืออีกนิดหน่อยนะครับ ที่ แต่ในตัว เขื่อนศรีนครินทร์ก็หายไปเกือบหมดแล้วนะครับเดี๋ยวเราลองเช็คดูอีกว่า ไอ้ที่มันยังตกค้างในแหล่งน้ำที่เป็น scar เนี่ย นะ มันมีค่าประมาณเท่าไหร่นะครับแล้วเราก็ไปหักลบออก นะครับ ขอเช็คอีกทีหนึ่งนะครับจุดตรงนี้นะครับ NBR นะครับก็อยู่ประมาณ 0.62 นะครับ 0.62 เราก็ต้องปรับลงมาอีกนะ เหลือ 0.62 นะลองรันดูนะครับ แล้วก็ซูมเข้าไปดูนะก็หายไปเยอะเลยนะครับ นะหายไปเยอะเลยนะครับเพราะฉะนั้นตรง scar เนี่ยเราต้องเช็คดีๆนะครับว่าบริเวณที่เป็น พื้นที่ที่ ถูก burn นะครับ มันปนไปในแหล่งน้ำนะครับเราก็ต้องกรองออกนะครับกรองออก นะ เช่นเดียวกันนะครับตรงนี้เป็นส่วนสำคัญทีเดียวนะครับ อันนี้ก็เป็นแค่ตัวอย่างนะครับที่ เราพยายามกรองออกแล้วนะครับอาจจะลดลงมา แถวแถวบริเวณที่เป็น scar จริงๆนะครับ ถ้าเรามาดูที่ ND NBR นะครับตัวนี้นะครับ ที่เป็นบริเวณโซนแดงๆนะครับ ถูก burn นะครับก็จะมีแหล่งน้ำปนเข้าไปด้วยแล้วก็ต้องคอยลดออกนะครับตรงนี้ ยังมีปนอยู่นะครับ ส่วนบริเวณที่ อื่นๆนะครับ ที่เป็นสี แดงๆอยู่นะครับลองมาดู NBR อยู่ประมาณลงไปถึงประมาณ 0.5 นะครับนะ ลองดูนะครับ แล้วก็ต้องเขาเรียกว่า มีทักษะในการสกรีนนะครับ จัดช่วงชั้นหรือ reclassify ตรงนี้เยอะๆหน่อยนะครับNBR แถวนี้ 0.6 นะ ลองไล่ดูนะครับ 0.63 นะครับ 6 ถ้า 63 มันก็จะไปปนเปื้อนตรงแถวๆบริเวณที่เป็นแหล่งน้ำอยู่นะครับ ก็ต้องไล่เช็คไปนะครับจริงๆมันต้องอาจจะเอาไป integrate กับสมการอื่นด้วยนะครับ ก็พอให้เป็นเห็นเป็นแนวทางว่าเราสกรีนได้นะครับ เราสกรีนได้แต่ว่าต้องตั้งตัว สมการเข้ามาด้วยนะครับที่ช่วยในการแก้ปัญหาตรงนี้นะครับ โอเคพอเห็นภาพนะครับ